สวัสดีค่ะ วันนี้มาเที่ยวที่ม่อนกิ่วม่วง
ม่อนกิ่วม่วงมากับใครบ้าง
มากับน้าแนน แม่แล้วก็
ทุกคนขายบ้าง นี่นะครับ กิ่วม่วงนะครับ นี่สาวๆกำลังเซลฟี่ มีอะไรให้กินบ้าง
สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ ทำเมนูไปเจอที่โต๊ะก่อน
ครับ ของกินเต็มเลย
มันซูมไม่ได้ คนมา
ม่อนกิ่วม่วง ระวังด้วยนะ โอ้ สวย วิวสวย วิวหลักล้าน นี่นะครับ ใครที่อยากมาพักผ่อนจังหวัดน่านเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ที่มาพักผ่อนสูดอากาศโอโซน พักผ่อนหย่อนใจ มีรีสอร์ทสถานที่ต้อนรับนักท่องเที่ยว อย่างสะดวกสบาย ไปพาเที่ยวหน่อยน้องปัน
ได้ เดี๋ยวจะพาขึ้นไป
ไปเลย ไปเลย เราไปสกายวอล์กกันไหม ขึ้นไป เปิ้ลมาไหมเปิ้ล ไปเร็ว เดี๋ยวป้าสั่งน้ำชาก่อน ไป
มีข้างบนก็มี
เนี่ย สั่งน้ำชาจิมสองแก้ว เออ เดี๋ยวไปสั่งก็ได้ เดี๋ยวไปสั่ง ไป สกายวอล์ก
มากเลยนะ
เปเปอร์กลัวไหมเนี่ย เปอร์ระวังด้วยนะ เปอร์รังนกเนี่ย รังนกพิราบเนี่ย นี่เรากำลังจะขึ้นไปเนี่ยคือรังนกพิราบนะ ครับ ตรงนี้ก็เป็นแหล่งโอโซนนะ โอโซนก็คือแหล่งที่มีอากาศบริสุทธิ์
ป้าตรงนี้เขาสร้างเสร็จหรือเปล่า
เสร็จแล้ว ไปเลย ไปเลย ไปนั่งเลย ร้อนหน่อย โอ้โหสวย ตรงนี้กำลังสร้างไม่เสร็จ
ถ้าอากาศหนาวอะ
อากาศหนาวก็ยังดีกว่านี้อีก พี่ปันไหวไหม
แม่
ไป เราลงไปแล้ว มันเริ่มร้อน ไป โอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปอีกช็อตหนึ่งนะครับ ขอปิดวิดีโอนี้ก่อน 3 2 1